ไป
อาร์ต
มีคน
เฮ้ยใครจะเป็นไกด์ไปนี่ไอ้บิ๊ก
เดี๋ยวรอมันก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับวันนี้ มีคนเข้ามาดูยังเนี่ย นะวันนี้จะ มาแสดงความยินดีกับน้องทิพย์นะ วันนี้เรามีผู้ที่จะพาเราไปชม รถยี่ห้อต่างๆนะครับอันนี้คือท่านบิ๊กนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มาที่ศูนย์ Audi Thailand ที่เลียบด่วนรามอินทรานะครับในตอนนี้เนี่ย มีรถให้ดูเยอะแยะมากนะครับแต่ที่มาวันนี้เนี่ยคือเรามาแสดงความยินดีกับน้องทิพย์น้องเฟลนะครับในการออกรถคันแรกนะครับก็คือ Audi A5 นะครับคูเป้นะครับก็รถเขาอยู่ทางนู้นแต่ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่ต่ายพาชมรถต่างๆในศูนย์ก่อนแล้วกันนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นตัวนี้เลย
ได้ครับ คันนี้คืออะไรครับ
เป็นAudi e-tron ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
อีตรอนนี่คืออะไรครับเป็นไฟฟ้าเหรอ
เป็นรถไฟฟ้าครับ คันนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่า600กว่าแรงม้านะครับ
อ๋อ โอ้
แล้วแม่งสวยมากคันละ 6 ล้านกว่าบาทสวยมาก
600 กว่าม้า
ไปหาอีทิปไหมอีทิปอยู่นู่นไปดูรถอีทิปไหม
ถือว่าสวยเลย
อ่ะ
เชิญรับชมครับ
ไป
ครับ
ไปเรา
นี่ครับ
ไปดูรถ
บอสพามาดู บอสพาน้องทิพย์มารับรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Audi Thailand นะครับ
นี่คันข้างหน้านี้เลย คันข้างหน้าเนี่ยคันนี้มาแล้ว
นี่ เห็นไหมเห็นไหม อุ้ยล้อแม็กล้อแม็ก สวยๆทั้งนั้นเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับรองนะสำหรับลูกค้านะครับ นี่ครับ ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ นี่เจ้าของรถเจ้าของรถ
เอาแมสออก
เจ้าของรถเจ้าของรถ
ไม่น่าได้
น้องทิพย์นะน้องทิพย์นะ
ดีใจด้วยนะคะทุกคน
วันนี้ทุกคนมาแสดงความยินดีกับน้องทิพย์นะ
ค่ะ เยอะมาก โอ้ยขอบคุณมาก เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
<laughs>
พี่แยมบอกคุณแล้ว จะไหน
เอากล้องสูตรนั้น
เซลล์เอาดอกไม้มาให้
จ่ายตังค์ยัง
<laughs> นี่นะดูไปดูไป Audi A5 นะครับ Audi A5 คันนี้2.7 ล้านนะครับ ใช่ไหม2.7 ล้านป่ะทิป2.7 ล้านไหม2.7 ล้านนะครับคันนี้ นะวันนี้นะวันนี้น้องทิปก็ ไปกดตังมานะครับ1 ล้านบาทมาวางเงินดาวนะครับแล้วก็ น้องทิปเนี่ยจะผ่อนปกติเขาผ่อนรถกันกี่เดือนกี่ปีทุกคน น่าจะประมาณ4 ปีไหม แต่ว่าน้องทิปเนี่ยจะผ่อนคันนี้ประมาณ3 เดือนนะทุกคน อ่ะ
ไม่ให้พี่เขานับเลย
เดี๋ยวบอสจะมอบของขวัญนะครับบอสมอบของขวัญ
ถ่ายรูปสูถ่ายรูป
เป็น
ถ่ายรูปค่ะ
MacBook Air นะครับเป็น MacBook Air ระวังรถ เป็น MacBook Air <laughs> เนี่ยครับบอสของเรานะใส่รองเท้าแตะมานะ
1 2 3
มอบของขวัญนะครับบอสบอกว่าใครซื้อรถจะซื้อโน้ตบุ๊กให้ทุกคน จะซื้อ MacBook ให้ทุกคนเลยนะครับ
ไปเอารถไปนับเงิน
ไป ทีนี้เดี๋ยวน้องทิพย์ก็จะ ไปนับเงินให้เซลล์นะครับวางเงินดาววันนี้ล้านหนึ่งนะครับ เมื่อเช้าก็ไปที่ธนาคารมานะ บอกว่าจะไปถอนเงินบังเอิญว่ามันเป็นวันหยุดอะไรวันนี้
ถอนไม่ได้
ต้องไป
นี่ในมาเซเน็ก
นี่ครับ
ดูเงินไปนะ
อันนี้น้องเปลอันนี้น้องเปลนะแฟนน้องทิพย์นะครับ นี่แหละล้านหนึ่งเนี่ยล้านหนึ่ง เนี่ยเงินล้านหนึ่ง <laughs>
7,000
อันนี้ก็เพื่อนๆนะเพื่อนๆอยู่ข้างหลังก็จะเป็นเพื่อนๆที่มาแสดงความยินดีนะครับกับน้องทิพย์นะ เนี่ยครับก็จะเป็นเพื่อนๆที่เข้ามาแสดงความยินดีกับน้องทิพย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมานับเงินนะครับเงินดาว1 ล้านบาทนะครับให้กับทาง พี่เซลล์เขานะครับ
ไม่ได้ค่ะรูปเลย
อัดคลิปให้เขาหน่อย
ทั้งจะนับเงินทั้งจะอะไร
อัดคลิปก่อนไหม
ไหนอ่ะ
แปดไม่เกินนะเนี่ย
อันนี้เหรอ
ตื่นเต้นไหมทุกคนเนี่ยกำลังนับเงินนะกำลังนับเงิน นี่ใครไม่เคยเห็นเงิน1 ล้านนะ
เงินล้านแรกนะคะทุกคนดีใจมากๆเลย
นี่ ตื่นเต้นไหมทุกคน
ทำมากี่เดือน
เต้นมากทำมาที่นี่ประมาณ 5-6 เดือนค่ะ
ทำธุรกิจดรอปลิสมา5 เดือน
ได้รายได้รวมประมาณล้าน7 ล้าน8แล้วนะ อันนี้ก็คือแบบเพิ่งถอนสดๆนะคะ
นี่ทำมา 5 เดือนนะครับทุกคน
ลงทุนไปตอนนั้น 1,950 บาทนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 2,200 นะคะทุกคน
ลงทุน 1,950 แต่ว่าตอนนี้ผ่านไป5 เดือนได้มา1.7 ล้านแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ออดี้มานะครับอันนี้วันนี้มาวางเงินดาว1 ล้านทิปจะผ่อนกี่เดือน
ผ่อนไม่เกิน3 เดือนจ้า
ผ่อนไม่เกิน3 เดือนนะครับฟังไว้นะฟังไว้นะ จะผ่อนรถคันนี้ไม่เกิน3 เดือนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ลุยด้วยกันนะคะทุกคนตื่นเต้นมากๆใช่
คุยกับเพื่อนๆ บอกเพื่อนหน่อย
ก็
บอกเพื่อนๆคนใหม่คนใหม่ห้องคนใหม่
คนใหม่เหรอคะก็คือลุยเลยนะคะทุกคนระบบบริษัทดีมากนะคะบอกเลยใครที่ไม่เคยขายเหมือนทิป อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ทุกคนนะคะขอแค่เรานะคะเข้าสู่ระบบเรียนรู้แล้วมีระบบอะไร support ให้หมดเลยนะคะที่เหลือก็อยู่ที่ตัวเราแล้วนะคะ
มาเอามาให้กู
เอาไหมมีใครถ่ายรูปไหมถ่ายรูปผู้ทิพย์ไหม
โอเคใครอยากจะถ่ายรูปกับน้องทิพย์นะก็แสดงความยินดีนะครับ
ไปให้พี่เขานับเงินพี่เขาลองเงินแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเขาจะนับเงินเดี๋ยวเขาจะนับเงิน คันนี้นะคันนี้นะครับรถน้องทิพย์ อันนี้คือรถน้องทิพย์นะ2.7 ล้านเนี่ย ทำมานะทำมา5 เดือนนะครับตอนนี้ได้รายได้ไปประมาณ1.7 ล้านแล้วนะครับ จะมีธุรกิจไหนที่ลงทุน1,000 กว่าบาทนะ ผ่านไป5 เดือนนะ จากเด็กยโสธรนะ ไม่มีประสบการณ์ขายไม่เก่งนะครับก็สามารถทำได้นะครับแค่คุณจริงจัง นะ
มีทหารไปเลย
อันนี้บอสอันนี้ผู้ก่อตั้งระบบเรานะ บอสผู้ก่อตั้งระบบนะครับ
ขอเยี่ยมด้วยขอเยี่ยมหน่อย มากค่ะ
มีบอสมีอะไรจะฝากกับคนใหม่ไหมครับ
นะ สู้ๆ ไม่มีอะไร รู้ไหมที่ตู้
ได้เดี๋ยวหนูถ่ายก่อนไงหนูยังไม่ได้ถ่าย
ถ่ายเยอะๆถ่ายไปเยอะๆ
ยังไง
อันนี้คือ เดี๋ยวให้ดูใช่ให้ดูนะ นี่นะครับนะ คุณละอองทิพย์นะ เนี่ยนะครับก็เชิญมารับรถเชิญมารับรถนะจากศูนย์ออดี้ไทยแลนด์นะครับ อยู่ตรงเลียบด่วนรามอินทรานะครับ
อัดวิดีโอหน่อย
ผ่อนรถเนี่ย3 เดือนนะครับปกติเขาผ่อนกัน4 ปีนะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ไปผ่อนที่ธนาคารมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะทุกคนจำนวนเงิน1 ล้านบาทนะคะอันนี้1 ล้านบาทที่ทำแค่เดือนเดียวนะคะกับบริษัทโดยที่แบบผมไม่ได้สต็อกสักชิ้นเลยก็คือระบบบริษัทดีมากนะคะบอกเลยว่าที่ได้มาเนี่ยไม่เก่งอะไรเลยนะคะทุกคนเป็นระบบบริษัทล้วนๆเลยนะคะและที่สำคัญนะมี train มีสอนทั้งหมดเลยใครที่อยากมีรายได้แบบนี้นะคะก็คือสามารถทำกับบริษัทได้นะคะไม่มีทุนก็ไม่เป็นไรนะคะมาฝึกมาเรียนรู้ด้วยกันมีสอนทั้งหมดนะคะแล้วมาลุยด้วยกันค่ะทุกคนเป็นตัวแทนแบบไม่สต็อกนะคะดอกนี้จ้า
ตัดคลิปไปยิงแอดได้เลย ทุกคน ทุกคนได้คลิปแล้ว
บันทึก ต้องมาจองแล้วตอนนั้นเรามาดูจะออกไปหนึ่งเล่นใกล้ๆ
อันนี้น้องมานิดนะน้องมานิดนะ
น้องมานิดนี่
ที่กำลังมาแรงกำลังมาแรงนะ
อ้าววิดีโอ กับ
มันไม่ขึ้นคอมเมนต์เลยไหมมันคือ มันน่าจะค้างอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เดี๋ยวมันตอนหลังมันจะขึ้นทีหลัง
เหรอ
ไอเดี๋ยวหนูเข้าไปเช็คในกลุ่ม อันนี้คือไลน์ในกลุ่มใช่ปะพี่
ในกลุ่มไหนพี่อันเนี้ย
ฮะ
อันนี้ในกลุ่มหรืออะไร
กลุ่มดอกริชใช่ไหมกลุ่มมันใหม่
น่า ใช่ไหม มีไหม
ไม่รู้เดี๋ยวหนูดูให้
เฮ้ย
ไลค์อันนี้มือถือกลุ่มไง ไม่รู้ว่ากดไลค์ในกลุ่มไหน
อ๋อเออในกลุ่ม
ใช่ป่ะเออ มันขึ้นคอมเมนต์ป่ะอันนี้ไม่เห็นขึ้นเลยดูดิไม่ได้อ่านกับเพื่อนเลยไม่ได้ว่าไม่ได้ต้องดูเครื่องนี้
ขึ้นนะขึ้น นี่ไงยังเจงเริ่มเจง
เดี๋ยวดูคอมเมนต์อีกเครื่องนึง พอดีว่าเครื่องที่ใช้ไลฟ์เนี่ยมันไม่ขึ้นคอมเมนต์
มานิดออกไปแล้วยังมีมานิดอยู่เลยแสดงว่าเครื่องชาไอเนตชาหรือเปล่า
ใช่ใช่น่าจะใช่
เนี่ยมาน้องคนนี้แล้วก็คือแบบ
เห็นแล้วยิ้มด้วย
อันนี้เพิ่งออกจากเนี่ย
หุบไม่ลงเลยนะ
หมูไม่ลงเลย
ดีใจด้วยสุดยอดจริงๆนะครับเห็นไหม
คนต่อไปอ่ะ
ตัวคนจ้างใช่
เอาแม่เปิดไหม
คือแบบให้ช่างถ่ายภาพมารอเลย
นี่นะคะเซเลบเซเลบนะคะ
ถ่ายรูปนะถ่ายรูป
ทายไหมเพราะว่านางสวยไม่ตา
นี่ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่ เพื่อนๆมา ออดี้ไทยแลนด์นะครับพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะวันนี้น้องทิพย์มารับรถนะครับ กำลังอัดคลิปอยู่อัดคลิปนะ อัดคลิป ไปดูรถกันอีกครั้งหนึ่งนะ Audi A5 นะสีเทานะ Audi A5 สีเทาสวยไหมครับทุกคน มึงไปนั่งรถเขาบุบนะมึง
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้อ่ะได้
สองประตูนะเป็นแบบคูเป้นะ A5 คูเป้สองประตูนะครับ เดี๋ยวจะพาพวกเราไปดู บรรยากาศด้านในรถนะครับ นี่ ก็จะเป็นฟังก์ชันนะมีเซตที่นั่งได้2ที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนโซลนะข้างใน ด้านในนะครับพาพวกเราเข้ามาดูเลยจะได้เห็น บรรยากาศ ภายในรถนะครับ
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นจอมอนิเตอร์
เราขอนั่งด้วยได้ไหมคะ อุ๊ยสวยมาก
ด้านในก็จะนั่งได้อีกนะครับประมาณ2คนนะแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันคูเป้นะมี2ประตูนะครับ ก็จะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนิดนึงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนโซลตรงเกียร์นะเกียร์ นะคอนโซลเกียร์ตรงนี้นะครับ หรูมากหรูมากนะครับ หรูหราหมาเห่า หรูหราหมาเห่ากันไปเลยนะ2.7 ล้านนะครับคันนี้ นี่ถ่ายรูปกับบอสถ่ายรูปกับบอส
อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรอะเบล
ถ่ายรูปกับบอสนะ
Quantum Grey ครับ
คือเทาแลมโบปะ
ใช่ประมาณนั้น
ตื่นเต้นไหมเปล
ตื่นเต้นมาก
โอ้ นอนไม่หลับเลย
เดี๋ยวเราจะผลิตใหม่อีกเยอะกว่านี้
นะ
เออไปให้เขาได้
นับหรือยังนับหรือยังเขานับหรือยังเนี่ย
เหลือ900,000เขาบอก ถือไปถือมาเหลือ900,000
ดาวล้านหนึ่งพอดีเลยเหรอ
1,700,000
กี่เปอร์เซ็นต์
ดาว 1,700,000นะครับทุกคน กี่เปอร์เซ็นต์นะ <coughs> แล้วยังไงต่อขั้นตอนต่อไปคือทำยังไงอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็เราจะรับรถกันแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ให้เจ้าสวัสดีค่ะพี่แยมนับเลยค่ะนับตังค์แล้วนะคะ
อ๋อ อ่ะ โอเคเดี๋ ยวเซลล์จะนับตังค์แล้วนะครับ
มาโอ้
เมื่อกี้ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเซลล์จะนับตังค์นะครับ
เอาแม่หรอ
ถ่ายให้กูหน่อยเดี๋ยวกูเอารูปไปยิง ad
ที่รัก
<laughs> เอารูปไปยิง ad ฮะ ถ่ายก็
ถ่ายขยับมาใกล้ๆหน่อย
ไปพี่เขาได้นับแล้ว เนี่ยบรรยากาศสดๆเลยนะครับ
ไปไม่นานใช่ไหมคะไปไม่นานเดี๋ยวก็กลับมา
ขับคันนี้ขับกลับยโสเลยไหมเนี่ย อ่ะอ๋อน้องทิพย์จะ เดินทางขับ กลับยโสเนี่ยนะครับ ระยะทางกี่กิโลวะยโส
ประมาณ7 7 7 600-700
600-700 กิโลนะครับ
ค่อยขับไปนะขับนี่ใจตื่นเต้นอยู่แล้วเรา
<laughs> อย่าต่ำกว่า200นะ
ไม่ต่ำอย่าไปต่ำเขาเลย ไม่ออกหรอก
<laughs>
เดี๋ยว
นี่
เซ็นไปดิเซ็นดิ
มีเซ็นตรงไหนอีกไหมคะ
เดี๋ยวพามาดูน้องทิพย์กำลังเซ็นอะไร ถ่ายได้ใช่ไหมครับ อ๋อโอเค มันคือใบ รับรถนะครับ ใบรับรถ
อันนี้เป็นเอกสารมาเรียนนะคะ ชื่อลูกค้า
พี่ต่ายไลฟ์สดได้ไหน
กลุ่มคนใหม่
สู้ๆนะทุกคน เดี๋ยวพี่เขามีโปรโมชั่น อะไรนะ
เก่งมากเลยมียังน้อยอยู่เลย
ที่เขาบอกว่าเก่งมากเลยอายุยังน้อยอยู่เลย
กี่เดือน3 เดือนแล้ว
มกรา ตอนนี้ เมษา2-3 เดือน
นะก็วันแรกมาดูก็ประมาณมกรานะ ผ่านมา3 เดือนก็มาจองแล้วนะครับ
มาซื้อแล้ว
มาซื้อกูพูดผิด <laughs> ตอนนี้ก็กำลังเซ็นเอกสารรับรถอยู่นะครับ ได้รถแล้วก็จะขับกลับ ยโสธรเลยนะ อันนี้เราไล่กี่นาที
นี่แหละแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
เนาะ โอเคแค่นี้ก็พอนะแค่นี้ก็พอเดี๋ยวใครที่แบบว่า เป็นคนใหม่นะเดี๋ยวจะมี ตอนบ่าย 2นะจะมีรอบคนใหม่ที่แบบว่า เข้าไปเทรนนิ่งงานนะนัดคนใหม่ได้เลยนะ โอเคนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย